สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับวันนี้มาพบกับพระปิดตาจัมโบ้รุ่นปลดหนี้หนึ่งหกแปดครับหลวงปู่หมุนนะครับวัดบ้านจานนะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับอันนี้ก็ไม่ทันหลวงพ่อนะแต่เป็นปิดตาจัมโบ้นะครับลูกศิษย์สร้างนะครับและมีเกจิมากมายร่วมปลุกเสกครับ ออกเมื่อวันที่สิบเอ็ดมีนาสองห้าหกหกโอ้โหเพิ่งออกเลยเหรอเนี่ยโอ้โห สำหรับปิดตาจัมโบ้รุ่นนี้นะครับกล่องรายการสีรุ่นเนื้อก็จะเป็นกล่องอย่างนี้นะครับแต่รุ่นนี้ต้องขออภัยไปรายการผมยังไม่ได้มาเอามาดูความสวยก่อนแล้วกันเผื่อใครเช่าหาบูชาจะได้รีบหาเลยนะ กับปิดตานะครับแน่นอนครับถ้าปิดตาหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานออกวัดบ้านจานโดยตรงก็ต้องมีมวลสารเก่าๆของหลวงพ่อ หลวงปู่หมุนแน่นอนนะก็อาจจะเป็นพิธีดีเกจิปลุกเสกนะนี่ครับเป็นปิดตาจัมโบ้ผมเปิดมาเนี่ยได้เนื้อไม่ซ้ำอุ้ยเนื้อไม่ซ้ำจริง เฮ้ย เฮ้ยไม่ธรรมดาเนี่ย โอ้โห ผมอุ้ยเอาตะกรุดทองคำหรือเปล่าทีนี้เอาแล้วไงเอาแล้วไงเอามาดูเลยเปิดมาเป็นเนื้อสีฟ้าๆนะครับ สีฟ้าคามไม่รู้ตะกรุดทองคำหรือเปล่าเดี๋ยวผมไปสืบหาใบรายการก่อนแต่ผมแกะมานะครับทุกองค์นะมีตะกรุดกำไลกำไลคู่ที่แขนหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินหรือทองแดงแต่องค์นี้ไม่น่าทองทิพย์ก็ทองคำแล้วนะครับเนี่ยโอ้โหรวยแล้วเรานี่ครับเป็นปิดตาจัมโบ้รุ่นอะไรนะครับรุ่นปลดหนี้หนึ่งหกแปดนะด้านหน้าก็เป็นรูปทรงอย่างนี้นะครับด้านหลังโอ้โหเป็นหลังเต่าด้วยนะดูครับเป็นรูปแบบหลังเต่านะหลังก็เป็นยันของ หลวงปู่หมุนเลยครับต่อโค้ดยิงเลเซอร์ด้านบนนะเป็นภาษา จีนนะครับนี่ด้านบนนะเดี๋ยวผมซูมอีกนิดแล้วกันเห็นไหม โอ้โหนี่นี่ ยิงโค้ดภาษาจีนด้านบนนะก็ด้านล่างก็เป็น ยิงโค้ดยิงเลเซอร์นี่หมายเลขสามสี่โอ้ยสามสี่ห้า คนจะรวยช่วยไม่ได้นี่ครับอักขระเลขยันนะเป็นหลังเต่าเลยนะด้านหลังเขียนว่าวัดบ้านจานเลยนะครับนี่โอ้โหหลังเต่าเยอะเลยจัมโบ้นะอ่ะจัมโบ้ขนาดไหนมาวัดขนาดให้ดูแล้วกันเนาะจะอยากรู้จัมโบ้ขนาดไหนก็ความกว้างอยู่ประมาณสามเซนนะครับ ความยาวความยาวอยู่ที่ประมาณ สามจุดเจ็ด เซนนะครับก็ประมาณนี้เลยก็จัมโบ้เลยแล้วครับนี่ต่อไปครับผมเปิดมาผมเปิดมาก็ได้เนื้อเนื้อดำด้วยอ่านี่เนื้อดำครับอันนี้เป็นเนื้อดำโรยผงตะไบทองกำไลเงินคู่ครับ นะครับเนื้อดำนะนี่ โรยผงตะไบทองนะครับด้านหลังก็เป็นก้นครกเหมือนกันต่อโค้ดข้างบนเหมือนกันนะครับด้านล่าง เลข run number เลขอะไรเนี่ยสอง สี่เก้าสามโอ้โหแสดงว่าจำนวนสร้างก็ไม่ใช่น้อยเลยนะครับส่วนใหญ่พระผงสร้างไม่สร้างเยอะอยู่แล้วนะครับต่อไปครับนี่อันนี้เนื้อน้ำตาลของผมแกะมาเป็นไงครับกำไลหายครับ <laughs> กำไรหล่นอยู่ไหนไม่รู้นะนี่ครับเป็นเนื้อน้ำตาลนะกำไรเงินคู่เหมือนกันแต่กำไรหายไปหนึ่งข้างนะครับต่อไปเป็นเนื้อขาวผงพุทธคุณเป็นกำไรทองแดงครับ เป็นกำไรทองแดงคู่นะนี่เนื้อผงขาวพุทธคุณนะครับ นี่ใครชอบพุทธคุณก็โรยผงตะไบทองเหมือนกันนะครับเลขโค้ดอยู่ด้านล่าง เลขเจ็ดหนึ่งเก้านี่ยิงเลเซอร์ด้านบนเหมือนกันทุกองค์นะครับสุดท้ายก็เป็นเนื้อก้นครกเลยโอ้ผมได้รวมทุกเนื้อเลยครบเนื้อเลยนะเนี่ยดูครับ ผมได้เนื้อครบเลยนะทั้งหมดก็มีสี่เนื้อรวมก้นครกเป็นห้าเนื้อครบบริบูรณ์นึงครับโอ้โห ยิ่งกว่าจตุรเทพอีกนี่เนื้อก้นครกกำไรเงินคู่ครับ ต่อโค้ดเหมือนกันไหมต่อโค้ดด้านบนเหมือนกันนะยิงเลเซอร์ด้านล่างเลขโค้ดห้าแปดเอ้ยทำไมเลขเลขสองหลักเองนะ นะครับรุ่นนี้ก็ใครจะเช่าหาบูชาก็ สามารถเช่าหาบูชาได้นะครับกับ พระปิดตานะครับพระปิดตาวัดบ้านจานนะครับนี่หลวงปู่หมุนนะ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆนะครับ คาดแคล้วปลอดภัยนะครับมีโชคมีลาภ สวัสดีครับ